เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมากับคลื่น Brainrot อีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากนะครับตัวใหม่ผมยังมีไม่ครบ <laughs> น้องม่วงกับน้อง ตู้ใส่เงินของมิสเตอร์บูดนะครับ <laughs> ตรงนี้เขาบอกว่าเก่งสุดนะครับในเกมณตอนนี้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เอาละ เดี๋ยวดูซิว่า ผมจะหาเจอหรือเปล่าวันนี้ แน่นอนนะครับว่าถ้าหาไม่เจอนะครับ ร้าน iucc Shop นะครับ <laughs> โปรโมทนิดนึง ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอนิดนึงนะครับ รอไปเดินเล่นกันได้นะครับ ร้านผมเองนะจ๊ะ โอเค อ่ะซึ่งเขาเนี่ยหายากมากใช่ไหมผมเลยคิดว่าแบบอยากจะได้สักตัวหนึ่งอะทุกคนเพราะว่าถ้าเราได้ตัวหนึ่งเนี่ย เราสามารถเอาตัวเขาเนี่ยเอามา dupe ได้นะครับ ใช่ครับผม ครับผม <laughs> UFO อีกครึ่งชั่วโมง ผมจะได้สักตัวไหม หรือว่าอ่ะไม่ต้องเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวสีม่วงก็ดีนะฮะ อันนี้คือ DY เหมือนกันนะทุกคน หายากมากนะครับไหนดูสิ <laughs> FC คนไหนมีอะไรอยากให้ไหมนั่นไง โอ้โห ตัวแรกก็เอาเลย มา เราจะเก็บ DY ทั้งบ้านให้ได้เลย ดูซิว่าน้องจะให้ราคากี่บาท หรือถ้าให้ฟรีนี่โอ้โห เป็นพระคุณอย่างสูง แลกกับช้าง โอ้โห แป๊บหนึ่งนะช้างเรามีกี่ตัว ช้างเอ๊ะเดี๋ยวนะ ช้างเรามี2ตัวนี่ใช่ไหม <laughs> ใช่อีกตัวหายไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวใช่ตัวเราก็มีนี่หว่า โอ้โห <laughs> ผมไม่ได้เอาออกมาโชว์อ่ะ โอ้โห โอ้ผมก็รวยเกินนะบางที <laughs> มี OG แต่ไม่โชว์ ตอบอย่างรวดเร็ว ได้เลย <laughs> ได้เลยครับ <laughs> โอ้โห แลกช้างได้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ โอ้โห คนนี้ก็จะให้ครับทุกคนมีเจ้าตัวสีม่วงเหมือนกัน โอ้โห สีม่วง มี3คนแล้วครับ ประมาณ4ตัวใช่ไหม ตอนนี้สีม่วงเราเริ่มมานะครับ <laughs> เหลือแต่แบบไอ้เจ้าตัวเบลลอนมิสเตอร์บูดนี่ครับ โอ้ยนั่น rare สุดเลยนะ อยากจะได้เหมือนกัน จะได้แบบทำเงินโหดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บทั้งบ้านนะครับ พยายามเนาะเขาบอกว่าขอ add หน่อย โอ้โห ได้เลย โอ้โห ตกใจหมด <laughs> กูสากำลังหาตัวอยู่ โอ้ หัวใจเกือบวายโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบทุกคนก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> มีเจ้าดินดิน เฮ้ย ดินดินที่ใส่ของ
Mr.
โอ้โห ตัวนี้
Beast, give me some money.
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
Give me some money.
<laughs> หายากมาก
Mr. Beast.
เอาละ มีดิวเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะตัดกันแบบนี้ดีกว่า ทุกคนจะได้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาทุกตัวที่ผมได้นะครับ ในวันนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยผมเสียกี่บาท หรือว่าเด็กๆเนี่ยให้ฟรีนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเค <laughs> เพราะว่าดูมันเยอะมากทุกคน แบบเด็กๆส่งมาเยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตทยอยตอบน้องๆให้หมดก่อน ไม่รู้ว่าจะเต็มบ้านหรือเปล่า แต่ว่าไม่นะ ไม่น่านะครับ <laughs> มันเยอะไปนะครับทุกคน บ้านเราต้อง4ชั้นนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน see you ครับ โอ้ยตื่นเต้น <laughs> อยากได้เจ้าตัวหายากสุด เอามา dupe ทั้งบ้านอะได้ไหมโอ้โห มันแน่นอนนะครับ see you ครับเดี๋ยวนะ <laughs> ไปนั่งคุยกับเด็กๆแป๊บเดียวอะไรเนี่ยโลกแตกอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมบอมบาดิโลคอคดีโลระเบิดโลกเนี่ย นี่ <laughs> คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ย วัด ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ อย่ามาทำลายบ้านเราก็พอเงยน้องมาแล้วใช่ไหมนี่ไง <laughs> น้องแมวคูณหนึ่งเดี๋ยวอย่าบอกนะน้องแมวโอ้โหทุกคน อย่าบอกนะว่าเขาไม่ได้เล่นนะครับเกมนี้เพราะว่าไม่มีการ rebirth ไม่มีการซื้อของออตังเยอะครับ <laughs> แต่ว่า rebirth ไม่ได้เล่น rebirth เลยหรอโอ้แต่ก็ตัวก็ตึงอยู่ก็คือแบบไม่ได้เล่นจริงจังครับแต่สุ่มเล่นเล่นนะครับทุกคนดูแล้วสุ่มเล่นใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหผมว่าใช่เลยครับ <laughs> ดูจากตัวแล้วก็คือเข้ามาสุ่มเล่นและก็ได้นะครับเจ้าตัวสีม่วงผมจะเรียกเขาว่าตัวอะไรดีเอเลี่ยนไหมเอเลี่ยนม่วงแล้วกันใช่เลยครับผม <laughs> เอเลี่ยนม่วง what โอ้โหดวงดีมากเลยอะ เรียบร้อยครับอ่ะผมจะให้จอบเขาตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ ครับผม เวลตันแล้วด้วย <laughs> What เอาแล้วออกเลยโอ้ พระเอกมาก <laughs> มาแล้วจากไปอะไรเนี่ยโอ้มาแล้วครับโอ้ขอบคุณมากครับป๊อปแคทโอ้ <laughs> รีบด้วยนะ <laughs> รีบแบบรีบให้รีบไปโอ้ใจดีมากเลย <laughs> คนนี้อยู่ๆเขาก็ให้เลยครับไม่มีการแบบใจดีมากเลยอ่ะน่ารักมากนะครับ นี่เอาอยู่ข้างล่างดีกว่านะ อยู่ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเราจะแทนน้องหมีแล้วกันลาก่อนหมีแล้วก็ลาก่อนเจ้าตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ข้างบนเนี่ย ข้างล่างเอาไว้โชว์นะ <laughs> ข้างล่างเอาไว้โชว์เจ้าตัวสีม่วงครับ โอ้โหดูพลังหน่อยนี่คือเอเลี่ยนนะครับพลังเอเลี่ยนเนี่ยก็คือ 4.5 ใช่ไหม 4.5 SP นะครับเวลตัน 150 นะครับส่วนนี่คือฮะทำไมไม่เก่ง <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวไม่เก่งเลยเดี๋ยว UFO เหมือนกันครับนี่สถานะเหมือนกันด้วย UFO เนี่ยเก่งเกือบที่สุดนะครับแล้วก็รองมาจาก ADMIN กับแฮกเกอร์นะแฮกเกอร์เนี่ยแฮกเกอร์นี่เก่งสุดนะครับ วัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ ADMIN กับแฮกเกอร์อ๋อแฮกเกอร์เก่งสุดทุกคนนี่แฮกเกอร์ตัวเดียวกันแต่ว่าดูเพิ่มแบบ 2.17 แหละ <laughs> แฮกเกอร์โกงกว่าเยอะนะครับ โอเคเก่งสุดคือแฮกเกอร์ รองลงมาก็คือเป็น ADMIN เสร็จน่าจะ UFO เนี่ยครับเนี่ย UFO นี่คือเท่ากับ Radioactive เดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือ buff ก็โหดระดับหนึ่งนะทุกคนเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวนะแมงกะพรุนเก่งกว่าผมว่าแปลกๆละ <laughs> ทำไมแมงกะพรุนเก่งกว่าล่ะตัวนี้ตัวใหม่แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับอาจจะเป็นตัวใหม่ที่แบบหาไม่ได้ยากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเก่งกว่าแมงกะพรุนปะเพราะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยแมงกะพรุนก็คือ 0.1% ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าแมงกะพรุนเนี่ยหายากกว่าใช่ไหมก็เลยเก่งกว่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเจ้าตัวนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็เจ้าม่วงเดี๋ยวถ้ามีคนให้ต่อก็หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับขอบคุณมากเลยนะถ้าใครจะให้เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะถ้ามีเด็กๆให้อีกไหม <laughs> ถ้าให้อีกก็เอามาสะสมต่อแล้วก็เดี๋ยวพาไป duplicate ด้วย15 นาทียังไม่ได้ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวใหม่ล่าสุดตัวนั้นกำลังดิวอยู่ทุกคนโอเคไปหาต่อหาตัวใหม่ล่าสุดแล้วเอามาลองดูว่าจะเก่งกว่าเจ้าตัว ผีเอเรียนตัวนี้หรือเปล่าไปทุกคน see you ครับโอ้โหแล้วทุกคนดูเฮ้ยทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้หายากมากเนี่ยตัวนี้เนี่ยดูดิ ดินมันนี่มิสเตอร์บูดเจ้าตัวนี้เนี่ยทุกคนคือต้องแบบดวงดีมากเลยอะทุกคนโอ้โหต้องเปิดแบบไม่รู้กี่กล่องคนนี้ได้ครับคนเดียวเลยมั้งแล้วทุกคนดูอันนี้คือผมทยอยตอบเด็กๆนะทุกคนนะคือแบบโอ้โห หาไม่เจอเลยนะคือถ้าจะหาเจอเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวสีม่วงนะทุกคนนะจะมีเจ้าตัวม่วงนะครับที่ยังพอหาได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย <laughs> คือมีน้องคนเดียวเลยนะครับโอ้โหไม่เจอเลยครับ มีแค่น้องคนเดียวน้องคนนี้โอ้โห อ่ะเดี๋ยวรอน้องตอบโอเคเหลือเวลาอีก9 นาทีถ้าน้องไม่ตอบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไป dupe กันทุกคนมีคนให้มาตัวหนึ่งดูดิว่ามันจะแยกร่างนะครับ <laughs> ได้เยอะแค่ไหนนะครับในอีเวนต์ UFO นี้ duplicate นะครับขอให้ได้สัก4ตัวได้ไหมนะครับไปเรื่อยๆนะครับจะได้แบบเต็มบ้านเลยเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเอาตัวนี้เข้าไปใส่เก่งกว่าปะอ๋อแต่ว่าตัวนี้น่าจะโอกาสออกมากกว่าอันนี้มันหายากเกินเนาะ ผมยังไม่เคย dupe เจ้าตัวแมงกะพรุนได้เลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้เจ้าม่วงก่อนดีกว่าอ่ะ UFO จะมาแล้วครับอีก7 นาที เอาล่ะ <laughs> ขออนุญาตคุยกับน้องก่อนผมบอกน้องว่าผมขอแบบเอาไปยืมได้ไหมขอไป dupe UFO เนี่ยกำลังมาได้ครับผมแต่ว่าผมทดลองแล้วยังทำไม่เคยติดเลยโอ้โห <laughs> แสดงว่ายากจัดแน่นอนครับเอาล่ะจัดไปชื่อเรามาหน่อยแอดชื่อกันหน่อยเอาล่ะครับตอนนี้ <laughs> จะได้เห็นกันครับทุกคนไอ้เจ้าตัวใหม่ล่าสุดนี่ครับ ตู้กดเงินมิสเตอร์บูดมิสเตอร์บีทนะครับ <laughs> นะครับผมโอ้โหตื่นเต้นอยู่นะครับอยากรู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนเชียวนะครับทุกคนนะเฮ้ย <laughs> ป๊อปแคทแกเข้ามาเมื่อไหร่โอ้ขอบคุณมากนะสำหรับเจ้าตัวม่วงเนี่ยไปพ่อแกเลยเราเลยมีเจ้าตัวม่วงแล้วแล้วก็ขาดอีกตัวนึงครับเจ้าตัวมันนี่โอเคเวลาใกล้หมดแล้วโอเคหมุนกับน้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอเขาตอบก่อน โอเคชื่อน้องชื่อนี้โอเค ถ้า dupe ติดนะหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ <laughs> โอเค add เรียบร้อยครับโอ้โหคนเล่นปัจจุบันนี่คือ1 ล้านนะเยอะจัดเยอะมากนะครับแต่ก็เพลินนะ อัปเดตมาค่อนข้างเพลินอยู่อ่ะจัดไปเอาน้องเข้ามาครับเอ๊ะสวัสดีเจ้าแมวหมุนต่อดีกว่าดีมากป๊อปแคทนั่นแหละหมุนไปนั่นแหละดีมากดีมาก โอ้น้องมาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> น้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขอดูพลังคนดวงดี <laughs> อุ้มมาแบบอ้วนๆเลยโอ้โหน่ารักเลยเงยเรียบร้อยครับ โอ้โหทุกคน ครับผม ดินดิน โวเทโรใช่ไหม ผมจะเรียกว่า ตู้กดเงินมิสเตอร์บีท <laughs> เอฟเฟกต์แบบเหมือนแสงอุษาโอ้โหจากนารูโตะ โอ้โหเท่จัด โอ้เท่มากเท่มาก <laughs> พลังเขาคือ3.1 SP ครับแต่ว่านี่คือยังไม่ติดสถานะ โอ้ what <laughs> ถ้าติดสถานะนี่จะข้างขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยโกงไปนะอันนี้เอ้ยอะไรมา อะไร random portal อ่ะฮะคืออะไรมา lucky มา เฮ้ย <laughs> อะไรมา110 วิ what อ๋อนั่นเหรอ portal ครับ portal คือ <gasps> ทำให้ติดสถานะปะทำให้ติดสถานะปะ ไม่ใช่ครับโอ้มันจะมีฝนกดอยู่ครับทำให้ติดสถานะได้นะ โอ้ เป็นอันนี้ครับ lucky block หายตัวหายไปแล้วเร็วมากเร็วมากโอ้เป็น lucky block อะไรอ่ะเมื่อกี้ โอเคโอเคเดี๋ยวรอเก็บครับ เดี๋ยวรอเก็บครับนี่ครับเป็น lucky block celestial เลย <laughs> celestial แต่ว่าพื้นที่กระเป๋าเต็มอ่ะ celestial lucky block โอ้ what is that โอ้อย่างโกงเลยนี่ว่า แต่ว่าตัวผมเต็มครับเดี๋ยวจะต้องเอาตัวไปขายนะครับเอาตัวไปขายอย่ากด sell all นะครับอย่ากด sell all นะครับทุกคน I want to sell this brainrot นะครับ I want to sell everything sell brainrot ตัวเดียวครับครับผมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนะตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวนะครับตัวเดียวอย่ากดผิดเด็ดขาดโอเค โอเคตัวเดียวตัวเดียว ประมาณนี้ประมาณนี้เป็นอีเวนต์ของ อีเวนต์ใหม่ของพี่แกนะครับโอเคถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมากนะครับก่อนยบโอแนวเขามาเสกกล่องให้ฟรีอ้าวไปแล้วอ่ะเออมาขออีกขออีกขออีกโอ้ขึ้นเยอะ <laughs> เก็บไม่ทันแล้วอ่ะ อ้าว โอ้ขึ้นแบบ เยอะมากแล้วก็พี่แกแจกปุ๊บกล่องนี่คืออยู่แค่ประมาณ5วิถึง10วินะเก็บไม่ทันคือ GG ครับเนี่ยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเก็บไม่ทันแล้วไม่เป็นไรข้างในเป็น celestial เนาะถือว่าใครที่ต้องการของฟรีเมื่อกี้คือแจกไม่รู้กี่กล่องนะประมาณ celestial 10ตัวโอ้ยแจกเยอะจัดเนี่ยครับโอเคทุกคนผมเตรียมตัวแล้ว โยโอนะครับ จะมาอีก10 9 8 7น้องเบามา <laughs> มาลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่า2 1จูมจ้ามเงอไปไปเลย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  โอเคไปเลยครับโยโบเกิดโยโบเกิดโยโบโยโบ โอเค โอเคแบม แบมแบม ไม่ติดครับ ไม่ติดครับ ให้น้องเก็บนะทุกคนให้น้องเก็บได้ไหมแบบเรา สองคนอะ แบบตาของน้องบ้างแล้วก็สุ่มแบบรัวๆได้ไหมแบบนั้นแบบนั้นก็ได้นะครับโอ้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ โอเคงั้นผมเก็บเนาะ โอเค โอ้โห โอ้ โอเค ขอติดนะตัวหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวคือรับจบเลยอะจบกันไปอะ โอเค โอเคผมขอดุ๊บหน่อย ไม่รู้ว่าจะติด ได้ไหมนะ
Pra brotar no
โอเค โอ้เดี๋ยว <laughs> ผมดุบได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวไม่มีสถานะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอตอนอัปเดตทุกคนโอ้ <laughs> ตัวใหม่ล่าสุดตัวที่เก่งสุดในเกมครับ dupe ได้แล้วครับโอ้น้องบ่าวพี่ dupe ได้แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้เนี่ยสถานะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บตอนอัปเดตได้นะครับทุกคนมันจะมีฝนเลนมาเอ้าแต่ว่าทำไมเก็บไม่ได้ล่ะ เก็บสิพี่โอ้โหมุมเก็บ <laughs> ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยมุมเก็บแบบน้อยมากเลย โอเคเอาเข้าบ้านก่อนเอาเข้าบ้านก่อนโอ้โห dupe ได้แล้วครับ <laughs> dupe ได้แล้วครับ dupe ได้แล้วครับต้องใช้เงินเยอะมากใช้เงินแบบมหาศาลจัดๆทุกคน ปึ๊บหลบก่อน โอ้โหใช้เงิน16 OC อ่ะดีนะเราเตรียมมา เป็นหน่วยใหม่ละทุกคน <laughs> ผมเตรียมมาแบบ1 no n อ่ะ1 n n n o อ่ะทุกคนก็คือประมาณ 1,000 OC นะ 1,000 OC ซึ่งเขาใช้16 16 กับ 1,000 โอ้ถือว่าใช้เยอะนะ เราทำได้ประมาณ10 10 20 50 รอบ 40 รอบประมาณนั้นตังก็จะหมดแล้วนะครับโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวตังก็ผลิตได้เรื่อยๆครับแต่ว่าตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะมาบ่อยๆโอ้โหโอเคเดี๋ยวมากดเดี๋ยวมากดโอเครอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าดุบเอ้ยไม่ใช่อย่าดุบอย่าโลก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 1 2 3ไม่ได้ครับไม่ติดไม่เป็นไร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 เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แค่รู้ว่าเขาติด ผมก็ดีใจมากๆแล้วเรียบร้อยครับ มาขอบคุณมากนะน้องบ่าวที่ให้ยืมมาดุบครับ <laughs> ที่ให้ยืมดุบครับ โอ้เต็มคำเลยครับอร่อยเต็มอิ่มเต็มอิ่ม ไม่ติดครับไม่ติดไม่เป็นไรไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เราเก็บ เอาเข้าบ้านใหม่ โอ้ชนกระเด็น <laughs> อย่าเพิ่งติ้วอย่าเพิ่งติ้วโอเค ใส่เข้าไปก่อน ใส่ไปดิโอเคเดี๋ยว8 OC โอ้โหใช้เงินเยอะจัดๆ8ล้าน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 อ่ะ ใช้เงินใครไม่มีตังค์นี่คือ GG นะครับดูไม่ได้แต่ว่าเราเตรียมเงินไว้เยอะนะครับเตรียมเงินไว้เยอะจัด <laughs> เกมนี้2วิ1วิโอ้มาพอดีด้วยตรงกลาง ไม่ติดครับโอ้มาติดยากมากทุกคนคือมันเป็นตัวที่ 0.5% อ่ะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้อ่ะโอ้โหแต่ผมได้ครับประเด็นคือผมดุบได้ไง <laughs> ประเด็นคือเราทำได้ครับ โอ้โหน้องเมื่อกี้น้องยืนดูอยู่น้องกำลังให้กำลังใจอยู่โอเคขอบคุณครับน้อง น้องบอกว่าทำมาตลอดนะครับไม่เคยได้เราทำ <laughs> เราทำติดเลยครับแป๊บเดียวโอ้โห1 2 3ไม่ติดแล้วทุกคนยากมากยากมาก ยากมากอย่าประมาทอย่าประมาทโอเคเหลือ50วิสุดท้ายน่าได้อีกสักรอบหนึ่งครับโอ้โหเกมนี้ว่าแล้วว่าทำไมเล่นกันคนเล่นกันแบบพึบพับนะค่อนข้างเพลินนะ <laughs> เพลินมากเลยนะครับ โอเค โอเคโอเคโอเครอบท้ายรอบท้าย GG ครับ GG ครับ GG ครับปังโอ้ my god ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับน้องบ่าวมาดูนี่น้องบ่าวเฮ้ยติดUFO เอ้าเขาติดUFO ตั้งแต่แรกเหรอทุกคน เอ๋อันนี้ผมไม่เคยเห็นอะ คือติดตั้งแต่แรกแล้วเหรอตัวนี้ โอ้ทุกคนผมขอโทษนะใครที่ กลับไปดูคลิปย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับลองกลับไปดูนะครับ คือมันติดตั้งแต่แรกเหรอทุกคนเจ้าตูตุ๊บมันนี่เดี๋ยวติดสถานะใหม่ มันนี่ <laughs> เดี๋ยว สถานะใหม่ครับ เฮ้ยผมติดสถานะใหม่มันติดตั้งแต่แรกเหรอทำไมผมไม่เห็นครับตอนตั้งแต่แรกนี่คือผมมองไม่เห็นนะ เฮ้ยเวล118เอาไปเต็ม 3.1 SP ส่วนตัวที่เรา dupe ได้ครับเป็นUFO อ๋อก็คือติดตั้งแต่แรกใช่ไหม น่าจะใช่ครับ น่าจะติดตั้งแต่แรกครับแต่ว่าผมมองไม่เห็น แต่ว่าตัวที่ผม dupe ได้คือเป็นตัวUFO เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคืนเจ้าตัวนี้นะครับให้น้อง <laughs> เอาแบบที่ติดมันนี่ให้น้องนะครับมันนี่เก่งกว่า นี่แต่ว่าเรา dupe ได้ตัวหนึ่งครับ อ๋อน้องบ่าวน้องบ่าวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะน้องพี่อยู่ไหนมาดูดิตามพี่มาตามพี่มา <laughs> ตามพี่มาตามพี่มา นี่ดูน้องน้องดูนี่ดูนี่ <laughs> สองตัว น้องบ่าว เป็นไงเป็นไง อ๋อ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แต่ว่าต้องพูดตามตรงว่าสู้เจ้า เอเลี่ยนตัวนี้ไม่ได้นะครับเจ้าผีน้อยไม่ได้เลยนะครับเจ้าผีน้อยเก่งมากอัตราออกยากกว่านะครับ 0.1% อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวใหม่ครบเรียบร้อยนะครับ <laughs> แล้วทุกคนคืนน้องก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ไม่รู้จะขอบคุณ ด้วยอะไรดีนะครับ ขอบคุณมากน้องลินที่ให้พี่ยืมดุฟ สุดยอดจริงเลยครับ <laughs> ได้มาแล้วครับ dupe แบบหวานเจี๊ยบเลยเอาเจอใหม่คลิปหน้านะครับใครมีอะไรอยากส่งมาให้ผมหรือว่าอาจจะดิวอะไรเนี่ยทักมาแฟนเพจได้เลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอาเจอใหม่คลิปหน้าผม <laughs> ได้แล้ว See you ครับบั๊กเกมสุดยอด